Z T V.
Honda ผู้นำด้านเทคโนโลยีการขับเคลื่อนผนึกกำลัง สาม บริษัทภายใต้แบรนด์ Honda ร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักพร้อมด้วย ไอ เอ็ม จี ประกาศยืนยันจัดการแข่งขัน Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบห้า สานต่อการยกระดับกีฬากอล์ฟสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนความสนุกและขยายฐานผู้ชมให้เข้าถึงกีฬากอล์ฟให้กว้างและหลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ Honda LPGA Thailand เป็นมากกว่าการแข่งขันกอล์ฟ เพราะนอกจากการดวลวงสวิงของโปรกอล์ฟชั้นนำระดับโลกกว่า เจ็ดสิบสอง คน ยังมีการผลักดันกิจกรรมต่างๆ ทั้งการเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟไทย ร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระดับนานาชาติ ได้ใกล้ชิดนักกอล์ฟชั้นนำของโลก นอกจากนี้ยังมีโครงการอาสาสมัครปฏิบัติงานด้านจัดการแข่งขัน และโครงการอาสาสมัครปฏิบัติงานภาคสนาม รวมถึงกิจกรรมเพื่อสังคม และการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยของศิริราชมูลนิธิ Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบห้า จะมีการเปิดเผยรายชื่อนักกอล์ฟสตรีชั้นนำระดับโลกทั้งไทยและต่างชาติจำนวน เจ็ดสิบสอง คนในช่วงต้นปีหน้า ร่วมสัมผัสการแข่งขันพร้อมส่งเสียงเชียร์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สยามคันทรีคลับ โอครอส พัทยา จังหวัดชลบุรี ติดตามรอชมกันนะคะ